สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็กลับอยู่กับกระผมนบรเกอร์จากการเกมลุยไทยนะครับผมในวันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Half-Life สอง Episode สองกับ chapter ที่เจ็ดแล้วนะครับผม โอเค ดำเนินมาถึง chapter นี้จนได้แหมยังรู้สึกเหนื่อยไม่หายเลยกับ chapter ที่แล้วโอ้โหแบบว่ามันมากอยากให้ chapter นี้แบบมันพอๆกับ chapter นี้แล้วอ่าเจอหน้านี้อีกแล้ว สวัสดีครับคุณลุงประยัดครับผมขอบคุณมากที่ช่วยพวกเรา ไม่ให้พวกเรานั้นได้ ล่มสลายโดยพวกคอมไบแต่ก็ขอบคุณมากเอ่อ อันนี้นะฟังฉันนะ ก็แบบว่าฉันจะมีอะไรให้ดู
Wow. For a minute there, I thought you were gonna get a hug.
แปลมั่วครับ ตะกี้นี้ เธออย่าไปฟังเขามากเลยนะเขาก็เป็นพวกปัญญาอ่อน
Let's go to the control room.
โอเค
We can get a great view of the launch from there.
นะฮะเราต้องไปกันแล้ว เอ๊ะเสียงอาจารย์หมอยังอยู่นะ อ๋อเขากำลังคุยกันในห้อง
Well, here we are again.
เอาละ ได้เวลาไปอีกแล้ว คือ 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 บักอีกแล้วใช่ไหม แม่งบักอีกแล้ว ใช่ไหม ว้า โอ้แค่จะเดินยังจะติดบักเลย <laughs> อะไรอ่ะ
Here we are again.
คือแบบ คือแบบ บักแบบ เยอะไปหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าบอกนะว่ามัน เฮ้ยมึงอย่าบอกนะ เฮ้ยอเล็กไม่เล่นนะ เฮ้ยบักไม่ได้นะเฮ้ยบักสองรอบเลยเหรอ เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยอะไร เอ้าหาอะไรวะ มันบักติดต่อกันสองรอบอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ แม่งไม่ใช่ละแม่งไม่ใช่ละอเล็กอเล็กมึงอย่าล้อเล่นกับกูมึงอย่าล้อเล่นกับกูกูถีบจริงๆเนี่ยแต่มึงทำเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิอเล็กอเล็กมึงยังเป็นคนอยู่ไหมเนี่ยเฮ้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 ยไม่เอานะเฮ้ย โอ้โหอะไรวะถ้ารอบสามนี่แบบเป็นนี่กูร้องไห้เลยจริงๆ
Wow. For a minute there, I thought you were gonna get a hug.
วาร์ปได้ด้วย
Again. We can get a great view of the launch from there. Well, here we are again.
เย้ เย้กูทำได้ กูทำได้กูทำให้มันหายมากได้วู้
Well, you having fun
วู้
fun in the
วู้
get working.
วู้ โอ้กูทำได้
Ready to go.
กูทำให้มันหายบักได้
It's on now.
ว้าวกูทำได้
I'm seeing a halo anomaly of approximately eight and a half.
ท่านผู้ชมครับ บอกตามตรง ผมพยายามมาประมาณ เกือบสิบรอบเห็นจะได้ที่จะให้มันหายบั๊ก และผมคือทนไม่ไหวไงผมก็เลยแบบว่าจะจะจะไม่ให้มันแบบ
Hell of a job you did out there, son.
ต้องมาเดินติดตรงนั้นจนมันไม่สามารถจะไปต่อได้ผมก็เลยต้องแบบหาของมาขวางทางอะไรแล้วผมก็ทำมันได้อะผมทำให้เกมจากที่มันบั๊กแล้วมันไม่มีทางหายมันก็กลับมาหายแล้วมันก็กลับมาเล่นได้อะโอ้ผมนี่มันอัจฉริยะมันอัจฉริยะจริงๆเลย <laughs> โอเคเข้าเรื่องดีกว่า โอเค เอาละตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
I believe Gordon should have the honor.
เนี่ย อ๋อฐานปล่อย จรวดเหรอ
You'll hear no objection from me.
อ๋อน่าจะใช่นะผม
It's all yours, Gordon.
อ่าในเวลาปล่อยจรวด อืม อ่าสามสิบวิเตรียมปล่อยจรวดนะครับทุกคนครับ รอดูผลงานได้เลย ไปแล้วเตรียมตัวปล่อยจรวดเอ้ยสัญลักษณ์อะไร โอ้ เฮ้ยได้ไหมเยสได้เฮ้ย เรา ทำได้
We sure did. <laughs>
เราทำได้ เย
Fantastic.
ส ส่งจรวดไปได้
Sweetheart.
เอาละ ก็แล้วเราอะ
Gordon, hold up a second.
There you are.
แป๊บหนึ่งนะ กอร์ดอน
The more I think about that warning from our friend, the more I'm convinced it has to do with Borealis.
คือกำลังจะบอกอะไร บางอย่างกับเราครับผม
Don't be deceived. That ship must never be used. You have got to destroy it, whatever the cost.
อือฮึ
Where are you two? You're gonna miss it.
Be right there, Alyx.
กำลังคุยกันอยู่แป๊บหนึ่ง
Gordon, thanks for everything you've done. For Alyx,
ขอบคุณทุกอย่างนะอ่า อ่า
for all of us.
กอร์ดอน
I couldn't be prouder if you were my own son.
นายดีกับพวกเรามากเลย
Now, when you get back, we've got a lot to talk about.
Come on.
มาเร็ว โอเค มาแล้วครับมาแล้วครับ โหมันช่าง สวยงามและน่ากลัวเฮ้ย
Oh.
อะไร เกิดอะไรขึ้นโอ้
Yes.
เอาแล้วไง
We did it!
อ๋อคือ เรา
We did it, Gordon!
อ๋อคือที่เราส่งไปนี่คือแบบ
We sure as hell did.
จะทำลาย
And not a moment too soon.
พวกมวลสารกับไอ้พวก คลื่นอะไรต่างๆนี้ให้มันหมดไปเหรอ
I'll bet the Combine aren't too happy right now.
คือตะกี้เราทำจนมันแบบสำเร็จ ใช่ไหมคือแบบว่า
You got that right, sweetheart.
มันหายไป แล้ว
We've got plenty to celebrate.
ตอนนี้โลกกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมอ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อ หรือว่าเราส่งจรวดไปยิงไอ้ตรงนู้นหรือเปล่าหรือแบบว่าส่งไอ้พวกดาวทงดาวเทียมอะไรก็ไปผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมก็แบบ
We'll find you and get
ผมก็ไม่ได้ เข้าใจแล้วมากมายผมก็ดูตามสถานการณ์เอาเองที่คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้เอาดาวเป็น
Hey, where are you?
ไปไหนอะ
What a nut.
เอาอีกแล้วนะ
Don't go too far.
อย่าไปไกลล่ะโอเคกดครับรหัสครับ กดอะไรนะเห็นกดอากาศนะ อ๋อ ขวางทาง เอาละโอ้ยเนาะ
There she is. Gassed up and ready to go.
เฮด
Remember to keep
เย ดเฮลิคอปเตอร์เราจะไปจากที่นี่ใช่ไหม
We have.
เราจะออกไปจาก
I assume you have everything you need.
ที่ที่แบบ นรกชัดๆอย่างเงี้ย
I think so.
เราจะ ไปที่ที่ดี
Doctor Kleiner gave us the Borealis coordinates.
ที่สุด
We'll keep the hailing frequency open on the chopper radio in case Judith tries to reach us again.
Good idea. She could well make another attempt.
อือหือ
Oh no.
เอ้าอะไรอีกอะ
Dad! Gordon! Help!
โอ้ยโอ้ย
Oh.
อะไรอีก เอาตัว ตัวเชี่ยนี่แล้วเหรอ
Dad!
เอาพ่อพ่อเป็นไรเปล่า
Alex!
อเล็กอเล็ก เฮ้ยเอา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 เฮ้ยเฮ้ยเอา
Get away!
ออกไปนะ เฮ้ยพ่อพ่อตีมันเลยตีมันเลย ขวาแล้วตีมันเลย
Whatever it takes.
ไอตัวนี้มันมันแบบสะกดเราอะมันสะกดเราไว้ตีแม่งเลยนี่ต้องอย่างนั้นพ่อ
No!
ตีมันเลยพ่อ
No!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Dad!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรนะเว้ยอย่าทำอะไรพ่อเลย อย่าทำอะไรพ่อเลยโอ้โหไอชิบหายละ สองตัวแค่ตัวเดียวกูก็จะแย่แล้วมึงมาสองตัวเลยเหรอเฮ้ยมึงจะทำอะไรพ่อเฮ้ย
Love you, sweetheart.
ฉันรักเธอนะอเล็กลูกรัก
I love you, Dad!
พ่อ รักลูก หนูก็รักพ่อ
Oh my God!
ไม่ไม่เชี่ย ไอ้เชี่ยตายเหรอ
Gordon!
กอร์ดอน เฮ้ยด็อกมาช่วยดิด็อกมาช่วยเออ เฮ้ยเร็วเร็ว โห เฮ้ยช่วยเฮ้ยช่วยไม่ทันแน่
Dad!
พ่อ
Oh God! Dad!
เฮ้ยไม่ทันอ่ะ
Dad!
ผมว่ายังไงก็ไม่ทันอ่ะ
Dad! Oh my God.
เฮ้ย เฮ้ยอย่าตายนะเฮ้ย ไม่นะ
No. Oh my God.
ไม่
Don't leave me.
อย่าจากหนูไปพ่อ ก็ จบกันไปนะครับสำหรับ Half-Life สอง Episode สอง ก็คงจะมีเท่านี้ เราก็ เคลียร์มา จนจบ สำหรับ ซีรีส์ Half-Life ก็ ก็ไม่คิดว่ามันจะจบแบบ โอ้โหแบบจี๊ดอะแบบว่า ทำร้ายจิตใจมากอะ คือแบบเราไม่รู้ไง ผมว่ายังไงก็ตายอะคือจะให้ช่วยยังไงก็ไม่ก็ไม่ได้คือมันเจาะเข้าไปในสมองแล้วอะ โหแบบ แบบมันแบบสุดๆอะแบบว่า โอ้โหเล่นกันนี้เลยเหรอแบบโคตรทำร้ายจิตใจอะบอกตามตรงแบบว่า โหเอางั้นเลย อะไรแบบนี้แล้วคือมัน คือมันไม่มีต่อแล้วไงคือมันจบแค่เนี้ยเนื้อเรื่องมันก็ จบแค่เนี้ย มันไม่มีต่อที่จะให้เรารู้ว่าเออเป็นยังไงบ้างทุกอย่างจะโอเคไหมทุกอย่างจะเป็นยังไงต่อไปมันไม่มีครับผมมันไม่ต่อครับไอคนทำมันก็ไม่ยอมสร้างต่อแล้วครับผมก็ผ่านมาเกือบสิบสิบกว่าปีแล้วครับผมก็ไม่มีภาคต่อครับผม นะ แล้วคือก็จบเพียงเท่าเนี้ยแล้วมันทิ้งทิ้งแบบ ทิ้งปมไว้แค่เนี้ย คือ โอเค ก็จบกันไปครับผมสำหรับ Half-Life สอง Episode สอง คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมก็ ไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกท่านและขอบคุณทุกคนมากครับผมที่ติดตามมาตลอดครับผมสำหรับเอ่อโปรเจกต์นี้ ติดตามตั้งแต่ Half-Life Half-Life ภาคแรก Half-Life ภาคสองภาคอ่า Half-Life Episode หนึ่งแล้วก็ Half-Life Episode สองในครั้งนี้ ก็จบกันไปครับผม ก็ ก็ไม่มีอะไรจะพูดครับนอกจากขอบคุณทุกท่านมากครับผม ที่อุตส่าห์ติดตามกันมาถึงแบบจบโปรเจกต์แล้วต่อไปก็คงต้องรอแบบว่า รอว่าเขาจะทำต่อไหมถ้าเกิดทำต่อผมก็จะมา cast ต่อ แต่ถ้าเกิดเขาไม่สร้างต่อแล้วผมก็คงจะต้องแบบ เก็บเอาไว้เป็นตำนานสำหรับเกมนี้ นะ โอเค ก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมสำหรับเอ่อ สำหรับ episode นี้ครับผมแหมหลายคนก็แบบคงจะช็อกน่าดูเลยนะครับผมที่มันแบบจบแบบนี้เลยเหรอพ่อมึงแบบทำร้ายจิตใจกูมากอะไรแบบนี้ครับผมก็ สำหรับโปรเจกต์หน้า จะเป็น Just Cause สอง หรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะเพราะว่าผมแบบ ไม่รู้สิเผื่ออาจจะได้โปรเจกต์ที่มันดีกว่านี้แบบว่าได้มา cast อะไรแบบนี้นะผมก็ต้องติดตามครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบไป เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมมาตั้งแต่ เอ่อ part part แรกยัน part สุดท้ายภาคแรกยันภาคสุดท้ายโอเคผมไม่รู้ว่าอนาคตจะมีภาคต่อหรือไม่ทุกคนต้องไปติดตามแต่ถ้ามีต่อผม cast ต่อแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ